พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool นะครับวันนี้เรามาดูเจาะลึกการ calibrate นะครับสอบเทียบ ปากกาวัดค่าเกลือ C รุ่น สามศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ calibrate ง่ายๆนะแต่ว่าที่สำคัญนั้นถ้าจะให้มันตรงเนี่ย ต้องทำให้มันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับมันถึงจะเป็นค่าใหม่ที่เรา calibrate ถูกต้องแล้ว ถ้าเราทำแป๊บเดียวเนี่ย มันยังไม่เสร็จมันจะเป็นค่าเดิม เรามาดูว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนั้น มันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสั้นๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีละขั้นตอนเลยนะครับโอเค สิ่งในการ calibrate นะครับ นะถ้าซื้อจากที่อื่นร้านอื่นเนี่ยจะไม่มีตัว buffer solution นะครับค่าเกลือตัวนี้ ของเราใช้นะครับ buffer solution เนี่ย salt solution หกจุดสี่สี่ พี พี ที นะเตรียมตัวนี้ให้พร้อมนะโอเค เดี๋ยวเรา calibrate เลย เติมเข้าไป โอเค แล้วก็จุ่มเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะ ก็เติม solution เข้าไปแล้วก็กด on นะครับ มันจะอ่านอยู่ที่ค่าเท่าไหร่ นะครับก็แล้วแต่มันเพราะเรายังไม่ได้ calibrate ใช่ไหมครับ พอ calibrate เสร็จสับแล้วเนี่ยมันต้องเป็นค่า นะครับมาตรฐาน ประมาณ หกจุดสี่สี่ นะครับใกล้เคียงที่สุดนะครับ บางทีมันก็อ่านเกินหรือแล้วแต่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ calibrate การ calibrate ก็คือนะครับง่ายๆนะดูให้เสร็จสิ้นกระบวนการเลยนะครับนะกดที่นะครับ cal หรือ calibrate ตัวนี้นะครับกดแช่ไว้เลยจนมันขึ้น N นะครับถึงปล่อยมือนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้น N แสดงว่าไม่ไม่จบนะครับ กดแช่นะครับโอเค cal ขึ้นค่าขึ้นค่าขึ้น เอส เอ นะครับขึ้น N จบนะครับพอเราปล่อยมือปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นค่า นะครับ หก พันสี่ร้อยสามสิบเก้านะครับหรือ หกจุดสี่สี่ นั่นเองนะครับ หกสี่สามเก้านี่คือ พี พี เอ็ม นะครับมิลลิกรัมต่อลิตร ถ้าเราจะเทียบกับน้ำยา มันเป็น พี พี ที ก็ หารด้วย หนึ่งพัน มันก็จะเป็น หกจุดสี่สี่ นั่นเองนะครับโอเค